ฝนตกบ่อยนะช่วงนี้น้ำก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้นะฮะชุดอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้นะนี่ฮะ Daiwa T3 เอ็ม เอ็กซ์ นะครับผม นี่ฮะสำหรับเหยื่อของเรานะฮะ ก็ใช้เหยื่อพวกประเภทดำตื้นก่อนนะครับผม อ๋อมีตัวมีตัวตามมา เอ้าโดน
อ๋อ มีตัว มีตัวตามมา เอ้า โดน
นี่นะ จุ่มลงไปกัดเลยนะตัวนี้ นั่นนั่นตรงกลางนะโดนนะ นี่รอยฝูงอยู่เนี่ย เอ้าโดนนะ กัดรุนแรงนะตัวนี้ ครับกับสวัสดีเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับเพื่อนรักนักตกปลาทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับผมอีกแล้ว The Bas Fishing On Tour นะครับผมวันนี้เรามา ตกปลากันอีกแล้วนะตอนนี้ก็อยู่ในป่านะ ไม้เราจะอยู่นู่นข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็ วันนี้สภาพอากาศวันนี้ก็ ร้อนนะวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ แดดเปรี้ยงเลยอยากให้เพื่อนๆดูแดดเปรี้ยงๆนี่นะ นู่นนะข้างนอก แดดเปรี้ยงนี่นะ วันนี้ก็มาตามหาปลาแบสเช่นเคยนะครับผม มาตามหาปลากับข้าวอีกแล้ว เมื่อคืนนี้เอาไป ทอด ทำกับแก้มหมดแล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยวได้มาหาเพิ่มนะครับ ก็วันนี้จะมี ผลงานจะมีแต้มกี่แต้มนะฮะก็ติดตามรับชมกันได้นะไปดูกันเลยนะครับผม ครับผมก็ อยู่กับ วันนี้นะฮะอ่าก็สภาพหมายก็ประมาณนี้นะครับผม ฝนตกบ่อยนะช่วงนี้น้ำก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้นะฮะชุดอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้นะนี่ฮะ Daiwa T3 เอ็ม เอ็กซ์ นะครับผมนี่ฮะ T3 เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะรอบ แปดจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้ ชุดม่วงเลยนะชุดม่วง จับคู่กับนี่นะฮะ Shimano Zodias นะครับผม คันเดิมเลยนะครับผมเพราะมีคันเดียวนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาติดตามชมผลงานกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ฮะสำหรับเหยื่อของเรานะฮะ ก็ใช้เหยื่อพวกประเภทดำตื้นก่อนนะครับผมเดี๋ยว สุ่มผู้โชคดีก่อนนะฮะเดี๋ยวลองตัวใหม่เลยเอาสีขาวนี่ดู นี่ฮะ โอ้ยพังหมด อ่านะฮะไม่เป็นไร ครับนี่นะก็เป็น Daiwa นะฮะ ข้างในจะมีลูกปืนตัวใสนะฮะตัวนี้ ตัวใหม่นะฮะเดี๋ยวมาลองกันนะฮะ นะผมมาชมกันเลยนะฮะกับเหยื่อตัวนี้นะ นี่นะฮะ ตัวใหม่นะฮะ ดู action ซะก่อนนะฮะ สายในรอก พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับผม ฟูโรคาร์บอน ยี่สิบ ปอนด์นะครับ โอ้โห action ดีซะด้วยนะนี่ฮะ เป็นเหยื่อ sinking นะฮะ นี่นะฮะ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ action สายทีๆนะ เป็น sinking นะฮะ จมนะฮะผม เหยื่อจม วันนี้แดดร้อนนะ ปลาน่าจะอยู่ด้านล่างอยู่วันนี้ ฝนไม่ตก นู่นนะ ปลาหายนะวันนี้ ไปไหนหมดไม่รู้ เอาเอาเอาไล่กัดแล้วนะครับผม โดนแล้ว โอ้โห หลุด อยู่นู่น มีโฉบนะ มีโฉบนะ ปลาก็อยู่น้ำลึกนิดนึง ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นปลาใหญ่นะ แต่ปลาเล็กทั้งนั้นเลย นะเดี๋ยวเราเดินไปต่อข้างในดีกว่า แดดร้อนนี้ก็ยากอยู่นะฮะ การหาตัวนี่ ยากระดับหนึ่งเลยนะฮะ แต่มันร้อนปลาไม่ค่อยชอบอยู่ ข้างบนน้ำเท่าไหร่ ครับเนี่ยตอนนี้ก็มาถึงหมายข้างในแล้ว
Okay.
เดี๋ยวเราลองมาหย่อนช่องนี้ดูนะฮะเผื่อโดน วันนี้ฝืดมากนะฮะ <laughs> เป็นทริปที่ฝืดมากนะฮะ ปลาไม่กัดนะฮะ ไม่รู้ไปอยู่ไหนหมด อะไรคือตามมาแล้วไม่กัด เหยื่อใหม่นี่ยังไม่ได้เปิดซิงเลยนะ <laughs> ปลาก็ เล่นๆหยอกๆหัวๆอยู่เนี่ย หรือว่าวันนี้เราจะแห้วก็เป็นได้ อ๋อมีตัวมีตัวตามมา เอ้าโดน <laughs> นี่นะ จุ่มลงไปกัดเลยนะตัวนี้ เนี่ยถ้าปลามันจะกัดยังไงมันก็กัดนะแต่ถ้าปลาไอ้นั่นตามอยู่นั่นแหละก็ไม่กัด ปลาจะไม่กัดนี่ตามยังไงก็ไม่กัดนะ นี่จุ่มลงไปเห็นตัวนี่กัดเลยนะนี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับผม มาดูต่อกันเลยนะเพื่อนๆ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะเพราะว่าแสงเข้าฝั่งนี้มันมืดนะ แสงเข้าจากฝั่งนั้นมา ฝั่งนู้นก็มีเพื่อนๆนักตกปลาเหมือนกันฮะ เอาโดนนะผม
เอาโดนนะผม
โดนนะอีกตัวนึงอ้าวหลุดโถย โดนไม่เต็มนะไม่เป็นไร นี่นะผมเราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะ ดำลึกนะผมดำลึก โอ้ ไม่มีมารยาทเกิน ปลากัดนะเมื่อกี้ ยืนตรงนี้ดูนะ เฮ้วันนี้ปลาไปไหนหมดวะ เอ้ากัดนะ
เอา กัดนะ
นี่ฮะ ได้มาอีกแล้วตัวหนึ่ง มากัดด้านหน้าเลยนะโอ้ กัดยากมากปลาวันนี้ นี่นะครับผม กัดยากนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลากันนะครับผม ตรงนี้เราก็ได้ปลามาแค่สองตัวนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปตกข้างหน้าดีกว่า ฝั่งนี้ก็มีคนอยู่นะอยู่ตกด้วยกันไม่ว่านะฮะเสียงดังด้วย เราเดินไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราก็กลับมาตีฝั่งเดิมเราดีกว่า ฝั่งนั้นมีคนอยู่นะ กลับเล่นฝั่งเดิมเราดีกว่า ดำลึกหาเลยนะ กิ่งไม้นะตรงนี้ กิ่งไม้เต็มนะแต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นต้นไม้พวกหญ้านะขึ้นเต็มเลยเวลาเขาตัดแล้วมันก็หล่นลงไปข้างล่างนะฮะ ไม่ได้เอาขึ้น ก็คือกิ่งไม้นี่จะเยอะเป็นพิเศษนะ เดินเลาะไปเรื่อยๆนะ นั่นนั่นอยู่ตรงกลางนะโดนนะ โดนอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับผม นี่นะครับผมอีกหนึ่งตัวนะ อ้าวหลุดพอดีนะฮะ อ่ะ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 ล่วงน้ำล่วงน้ำ เหมือนปลากระสูบเลยนะ ปลาพวกนี้ มันโดดโดนพื้นนี่คือมันโดดเลยนะ อ่านี่นะฮะหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวเก็บปลากันนะครับผม มาตกต่อดีกว่ารู้แล้วอยู่ไหน
Okay.
อยู่ตรงกลางนะ ตรงกลางเลย ลอยฝูงตรงกลางเมื่อกี้ เดี๋ยวเราตีใส่เลยนะวันนี้ คราวนี้ รู้ทีแล้วกว่าจะหาเจอ โอ้ เหยื่อก็ทรยศอีกแล้ว ติดทุกอย่างยกเว้นปลา อ้าว อ๋อ นึกว่าขึ้นต้นไม้ โอ้โห เป็นฝูงนะ ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นฝูงนะ เดี๋ยวติดกิ่งไม้ก่อน โถ่เอ้ย เป็นฝูงเลยนะ เหยื่อก็ดำลึกนะ ตัวนี้ นี่ไง ลอยฝูงอยู่เนี่ย เอาโดนนะ
เอาโดนนะ
กัดรุนแรงนะตัวนี้ ปิดเกมอย่างรวดเร็ว นี่ฮะ ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะผม วางตรงนี้เลย เนี่ยนะฮะ ถ้าวางนิสัยมันปลากระสูบเนี่ยฮะ วางนี่ก็คือโดดดองแดงดองแดงเลยนะ เนี่ยต้องยกอย่างนี้ก่อน นี่นะผมหนึ่งตัว เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ เนี่ยมาตกฝั่งนี้ดูนะ เอาเอา โยนลงไปก็จะมากัดเลย สายพันธุ์นะ เบี่ยงออกฝั่งนี้นะ ฝั่งนั้นกิ่งไม้ต้นใหญ่ด้วย ติดสวะนะเมื่อกี้ action ไม่ออกเลย เป็นที่หาปลากับข้าวที่ฝืดมากนะวันนี้ อุ้ยกิ่งไม้ ครับผม เนี่ยฮะ เราก็มาลองเปลี่ยนเป็นกระดี่ดีกว่า เราจะลองส่งเหยื่อไกลๆดูนะ เนี่ยนะ เป็นกระดี่ ตัวนี้แปดกรัมนะครับผม ไวเบชั่นนะ เราจะส่งไปฝั่งโน้นนะ โอ้โห ลมขนาด แปดกรัม ขนาดเป็นกระดี่ ลมพัดขนาดนี้นะ โอ้ action นี้สะเทือนเลื่อนลั่นนะ ไม่ต้องสืบเลย นั่นแหละ ปล่อยจมนิดนึงนะฮะ ก็กอมานะ เจอแต่เต่านะเยอะมาก เคาะเป็นปักแล้วก็ดีผม <laughs> ปล่อยจมนะ ต่อนานขาดนะฮะ เรียบร้อย อวสานนะฮะก็ดี ลงตอเลยนะ อ๋อขาดไปทั้งฟูโรเลยนะ เดี๋ยวขอต่อสายใหม่นะครับผม นี่ฮะผมเราเดินมาเจอฝูงนะ เราเดินมาเจอฝูงเราจะเอา ไอ้ปลาจิ๋วเนี่ยเราตีใส่ดูนะมันจะกินไหมนะ เนี่ยเจอฝูงลอยเต็มเลย เจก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 มานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนละ มันจะตามมาข้างล่างนะฮะ ตามข้างล่างนะ ตามน้ำลึกนะ ไม่กัดนะพอปิดกล้องกัดนะฮะ อ้าวโดนอะโอ้โห โอ้เหยื่อ เหยื่อรุ่งริ่งอีกแล้วนะฮะ นี่ฮะเอาใหม่ เมื่อกี้กัดนะ มันส่งนานไม่ได้นะมันคายนะปลาพวกนี้มันกัดโดน ตะกั่วแล้วมันคายเนี่ย ไอ้ จะไม่โดนจริงเหรอ <laughs> จะไม่โดนให้คุณผู้ชมเห็นจริงเหรอเนี่ย
Nope.
ใจร้ายจังเลย ใจร้ายจังเลย เดี๋ยวเดินหาฝูงสักครู่นะฮะ หาฝูงไม่เจอนะเพื่อนๆเออได้เนี่ยได้มาตัวหนึ่ง
Okay.
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฝั่งไปฝั่งโน้นดีกว่านะ เมื่อกี้นี้ผมทำเหยื่อร่วงนะคือผมเอากล่องกล่องเหยื่อนะห้อยไว้ที่อ่ะ หัวกางเกงนะฮะแล้วคราวเนี้ย ผมไม่รู้ว่ากล่องเหยื่อมันเปิดเองตอนไหนมันร่วงหายไปสองตัวนะคือตัวที่ผมไม่ได้เอา ติดกับไอ้ติดกับ ไอ้โฟมอะครับ ปกติมันจะมีโฟมให้เสียบตัวเบ็ดใช่ไหม ผมใช้แล้วคราวนี้ผมไม่ได้เอาเสียบใส่นะฮะมันก็เลยร่วงนะครับผม หายไปสองตัวนะ หายไงก็หาไม่เจอนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าฟาดเคราะห์นะครับผม เดี๋ยวเก็บปลาตัวนี้แล้วก็จะย้ายไปฝั่งนู้นกันเลยนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ มาฝั่งนี้ดีกว่านะฮะ น้ำไหลนะอันนี้ น้ำไหลนะฮะ ไม่รู้มีปลาหรือเปล่า เฝ้าปากท่อเนี่ย นี่ครับผม เปลี่ยนเป็นเหยื่อตัวมันของเรานะ Daiwa Minnow นะ เป็นมินนาวนะ
Okay.
เป็นมินนาว แม่ ยังไม่ทันได้หมานเลย ทรยศซะแล้ว เกี่ยวสายนะ ตีลูดแถวๆนี้ดู ตกปลาน้ำไหลนะ ตกปลาน้ำไหล มีหรือเปล่า มันก่อนฝนตกผมก็มานะกับรุ่นพี่สองคน อี พี ที่แล้วก็ได้มากับพี่แกนะ ที่ลงไปนะครับผม ก็มาตกอยู่ตรงนี้แหละ ปลาน้ำไหล ลงไปนี่ลื่นไหมเนี่ย ไม่ลื่นนะ ไม่ลื่นนะ เดี๋ยวผมลง ชอบมาเฝ้ากินเหยื่อตัวนี้เหมือนกันนะครับผม โอ้โห ขยะเยอะนะ ขยะเยอะเหมือนกัน ลองตีเลาะๆนะ ขนาดเต่ายังมารอกินอะไรสักอย่างเนี่ย ที่มันลอยมากับน้ำนะ อ่ะโดนนะ โดนจริงด้วยนะเนี่ยปลาน้ำไหลตัวแรก นี่นะผม นี่ฮะปลาน้ำไหลนะ ตัวแรกของนี่นี่นะเอาหลุดหลุดหลุด เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับผม มาไปตีต่อกันเลยนะครับผม โอ้โหสวนลมนะ ลมแรงมากนะครับผม คนญี่ปุ่นบอกว่า หน้าท่อเนี่ยกัดดีนะเพราะว่า ไอ อาหารมันจะไหลมากับน้ำนะวันนั้นผมไปถามเขา อ่าคนเดียวกันกับ อี พี ที่ผมไปได้กบนะฮะได้กบกับได้ อ่าไปจับกุ้ง
Okay.
ผมก็ได้แชทไปถามเขาเขาก็แนะนำมาดีมากนะครับผม ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้คุยกับเขาไม่ค่อยได้เขาก็ไม่ค่อยได้ชวนไปไหนเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลย ต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับผมมีเวลาว่างไม่ตรงกันนะครับผม อ๋อ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะฮะเราไปตีอีกฝั่งนึงดีกว่า วันนี้ปลาหาตัวยากมากๆนะ ตีขึ้นด้านบนดีกว่านะ ปกตินี่ตรงนี้นี่มีไม่เคยขาดนะปลา นี่หายไปไหนแล้วไม่รู้นะ นี่นะปลาหนึ่ง อี เอ ของเราตัวน้อยๆ หนึ่งตัวนะเดี๋ยวขึ้นก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับทริปวันนี้นะ เป็นทริปที่ออกจะฝืดๆนิดนึงนะฮะ เบ็ดก็ขาด เหยื่อก็หายนะ ปลาก็ได้น้อยนะผม มันเป็นวันขาลงของนักตกปลานะ บางคนนี่รู้ดีเลยนะ ถ้าวัน ถ้าสมมติแบบวันหนึ่งเราไปตกปลานี่ อยู่ดีๆเกิดแบบเหยื่อเหยื่อขาดตั้งแต่หัววันเลย วันนั้นนะซวยทั้งวัน มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ วันไหนตีเหยื่อฟู่ไม้ตั้งแต่ไม้แรกนี่ วันนั้นนี่ซวยทั้งวัน ผมนะเป็นอยู่นะครับผม <laughs> ก็ มันก็เป็นขาลงนะ ก็ การตกปลามันเป็นเกมกีฬานะครับผม เราไม่รู้หรอกอะไรอยู่ในน้ำ เราไม่รู้หรอกวันนี้เบ็ดเราจะฟู่จะขาดหรือเปล่านะ เจอหน้าหมายทั้งนั้นนะครับผม นี่ฮะเป็นเสน่ห์ของการตกปลานะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ผมได้ปลามาประมาณ สี่ห้า ตัวนะ ก็พอดีเป็นกับแก้มตอนเย็นนะครับผม ก็ วันนี้ก็บรรยากาศข้างนอกดีนะฮะ แต่อากาศร้อนไปนิดนึง ปลาก็กัดยากนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามไว้ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับ อี พี หน้าอาจจะมา รีวิวรอกตัวใหม่นะฮะ หรือไม่ก็จะพาเพื่อนๆไปตกปลานะฮะ มาทำอาหารหรือว่าจะไป adventure ที่ไหนนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามไว้ด้วยนะครับผม รอชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ The Bas Fishing on Tour ช่องนี้ไม่ได้มีดีแค่ตกปลา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ